สวัสดีค่ะแฟนเพจ เอ็ม จี นะคะ วันนี้มาพบกับ MG ห้า นะคะ ครบ สี่ รุ่นเลย เพราะว่าลูกค้าถามเจี๊ยบมาเยอะมากๆนะคะ ว่าแต่ละรุ่นนะคุณเจี๊ยบราคาเท่าไหร่ และมีออปชันฟังก์ชันอะไรแตกต่างกันบ้าง ซึ่งนะคะเดี๋ยวเจี๊ยบจะมาลงรายละเอียดแต่ละรุ่นเลยนะคะ ทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยก็คือมีรุ่น C นะคะ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท รุ่น D นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท และ D Plus Sunroof นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น X Sunroof นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาท ทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยนี้ เดี๋ยวเรามาชมเลยค่ะว่าจุดแตกต่างของแต่ละรุ่น และฟังก์ชันแต่ละรุ่นคุณลูกค้าชอบรุ่นไหน เราจะมาเริ่มจากรุ่น C นะคะ รุ่น C จะต้องแจ้งก่อนเลยไฟหน้าของเขาเปิดปิดอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้า คันนี้ค่ะกระจังหน้าจะเป็นสีดำ Burning Grille นะคะ พร้อมโลโก้ เอ็ม จี ขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าเพิ่มความโดดเด่น ส่วนชุดแต่งอะที่เจี๊ยบบอกว่าทุกคันนะคะ สี่ คันนี้เจี๊ยบใส่ให้เลยนะคะ คุณลูกค้าดูรีวิวเจี๊ยบย้อนหลังได้เลยนะคะ เรามาดูกันต่อเลยค่ะด้านข้าง ตัวนี้นะคะด้านข้างของเขาอะค่ะ จะเป็นแม็กขอบ สิบหก จะต้องแจ้งก่อนว่ารุ่น C อะค่ะ เรามีการปรับฟังก์ชันแล้วเมื่อก่อนจะเป็นล้อกระทะ แต่ตอนนี้นะคะจะได้ล้อแม็กขอบ สิบหก รมดำแบบนี้เลยค่ะ ขนาดยางจะเป็น สองศูนย์ห้าทับห้าห้า นะคะ อาร์ สิบหก นะคะ คือถ้าเกิดคุณลูกค้าบอกคุณเจี๊ยบไม่เปลี่ยนแม็กคุณลูกค้าจะได้แม็กแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะตัวนี้กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมไฟเลี้ยว คิ้วโครเมียมจะมีเหมือนกันนะคะ ทั้งหมดเลยทั้ง สี่ คันเลยนะคะ มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมปุ่ม keyless ค่ะคุณลูกค้า ท้ายรถของรุ่น C นะคะ จะต้องแจ้งก่อนเลย คือจะเหมือนกันกับทุกรุ่น แต่ว่าตัวนี้นะคะ จะไม่มีระบบ iSmart ค่ะคุณลูกค้า มีเซ็นเซอร์หลังมาจากโรงงาน สาม จุดนะคะ รุ่น C จะต้องแจ้งก่อนว่าจะไม่มีกล้องนะคะ คุณลูกค้า ถ้าเกิดคุณลูกค้าจะเลือกกล้องมองหลังเดี๋ยวต้องขยับไปที่รุ่น D เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันภายในของรุ่น C กันค่ะ เรามาดูภายในของรุ่น C กันค่ะ รุ่น C จะต้องแจ้งก่อนเลยว่าภายในของเขาเป็นเบาะผ้า แต่ถ้าคุณลูกค้าซื้อรถกับเจี๊ยบ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวเรื่องว่าถ้าคุณลูกค้าอยากได้เปลี่ยนเป็นเบาะหนัง เจี๊ยบเปลี่ยนเบาะหนังให้คุณลูกค้า และมีให้เลือกนะคะ เป็นร้อยแบบเลยค่ะ คุณลูกค้า รุ่นนี้นะคะ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยมีครบนะคะ ควบคุมเครื่องเสียง ควบคุมหน้าจอนะคะ แล้วก็ตัวนี้หน้าจอกลางนะคะ ขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยแล้วค่ะคุณลูกค้า ส่วนตัวนี้จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะคะ คุณลูกค้าก็คือเวลาขับขี่คุณลูกค้าก็สามารถดูความเร็วได้นะคะ รอบเครื่องตรงนี้ก็ดูได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะคอนโซลกลางของเขาเนี่ยจะเป็นคอนโซลกลางที่เป็นสีดำ piano black นะคะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์ ซี วี ที ที่สำคัญตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็มี auto brake hold auto brake hold ช่วยในเรื่องอะไร กรณีที่ลูกค้าไปติดไฟแดงค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าสามารถอะค่ะใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ นี่คือฟังก์ชันของรถราคา ห้าแสน แปดหมื่นห้าพัน บาท จะบอกว่าจัดเต็มนะ เจี๊ยบจัดให้แบบนี้เลย ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน เบาะหนังนะคะ คุณลูกค้าบอกอยากใส่แม็กด้วย เจี๊ยบใส่ให้ จะเป็นแม็กขอบ เจี๊ยบต้องแจ้งก่อนเนาะว่าต้องเล่นเป็นแม็กขอบ สิบแปด ไปเลยจาก สิบหก ต้องขึ้น สิบแปด แล้วลูกค้า เพราะว่าแม็กขอบ สิบเจ็ด อ่ะ มันจะไม่มีนะคะ มันจะต้องไปเล่นตัว standard นะคะ ที่มาจากโรงงาน ซึ่งมันจะอยู่ในรุ่น D Plus รุ่น D แล้วก็รุ่น X นะคะ ซึ่งเจ๊จะพาไปชมในรุ่นต่อไป ก็จะบอกโปรโมชั่นรุ่น C เลยนะคะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ เบาะหนังเจี๊ยบให้เลยนะคะ คุณลูกค้าอยากได้อะไรเพิ่มเติม อันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันที่หลังไมค์ เจี๊ยบจัดให้ทุกอย่างอยู่แล้ว เราไปดูรุ่น D กันดีกว่าค่ะ เราไปต่อเลยค่ะที่รุ่น D ที่ราคา หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท รุ่นนี้จัดอะไรมาบ้าง ไฟหน้าออโต้เหมือนกันเลยค่ะ และตัวนี้นะคะ ก็จะเหมือนกันเลยเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ Burning Grille เหมือนกันเลย มีโลโก้ เอ็ม จี แต่ตัวนี้เพิ่มเติมคือจะเริ่มมีกล้องมองหลังแล้วค่ะคุณลูกค้าคะ ลายล้อแม็กเขาจะขยับเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด แล้วค่ะคุณลูกค้า ขนาดยางจะเป็น สองหนึ่งห้าทับห้าศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด จะเป็นแม็กในรุ่นเดียวกับรุ่น D Plus และรุ่น X ค่ะคุณลูกค้าคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ คิ้วโครเมียมมีเหมือนกันเลย มือจับสีเดียวกับตัวรถพร้อมปุ่ม keyless เปิดปิดเข้าออกสะดวกสบาย จะต้องแจ้งก่อนเลยว่าสีรุ่นย่อยเนี่ยใช้กุญแจรีโมทในการเปิดปิดเข้าออกได้แล้วนะคะคุณลูกค้า รุ่น D บอกเลยเหมือนกัน มีเซ็นเซอร์หลังมาจากโรงงานเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟทับทิมซ้ายขวาเนาะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีไฟตัดหมอกตรงกลางแบบนี้ค่ะ อย่างที่เจี๊ยบแจ้งว่าตัวนี้เริ่มมีกล้องมองหลังแล้ว จะอยู่ตรงจุดนี้ค่ะคุณลูกค้า กล้องมองหลังจะอยู่จุดนี้นะ ก็นี่คือฟังก์ชันภายนอกนะคะ แต่ฟังก์ชันภายในเปลี่ยนเยอะค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูรุ่นนี้กันค่ะ ฟังก์ชันภายในจะต้องแจ้งก่อนเลย พอมาเป็นรุ่น D อะค่ะ จะเป็นขยับมาเป็นเบาะที่ทำมาจากโรงงานแล้วเป็นเบาะหนังนะคะ ซึ่งสเปคตัวนี้จะเหมือนกับภายในของรุ่น X จะต้องแจ้งก่อนว่ารุ่น X กับภายในของเขาอะจะเป็นสีดำตัดขอบแดงค่ะคุณลูกค้า หน้าจอ สิบ นิ้วเหมือนกันนะคะ และรุ่นนี้เพิ่มเติมมาอย่างที่เจ๊บอกเนาะ ก็จะเริ่มมีกล้องมองหลัง ส่วนระบบเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ ซี วี ที ระบบเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ซึ่งพอมาขยับรุ่นนี้ค่ะ ก็จะเป็นถุงลมนิรภัย สี่ ใบแล้วนะคะคุณลูกค้า แต่เบาะจะต้องแจ้งก่อนว่ายังต้องปรับ manual เหมือนกับเอ่อยังต้องปรับแบบนี้นะ manual อยู่นะ รุ่น D เพราะราคาของเขา หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ได้ฟังก์ชันมาขนาดนี้เจ๊ก็ถือว่าจัดมาค่อนข้างเยอะ โปรโมชั่นเหมือนกันเลย ชุดแต่งรอบคันพร้อมแม็กขอบ สิบแปด หรือคุณลูกค้าบอกคุณเจี๊ยบ อยากได้เป็นแบบแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษมีไหมทั้งสี่รุ่นย่อยเจี๊ยบมีให้ครบหมดเลยนะคะ เป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีค่ะคุณลูกค้า นี่คือฟังก์ชันนะคะของรุ่นย่อยรุ่น D ค่ะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าบอกว่าต้องการขยับความระบบความปลอดภัย ระบบความสะดวกสบายเพิ่มขึ้น เราไปดูที่รุ่น D Plus Sunroof กันค่ะ รุ่น D Plus Sunroof นะคะ เป็นรุ่นย่อยที่เพิ่มในปี สอง พันยี่สิบสอง ค่ะคุณลูกค้าคะรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ แน่นอนค่ะ ได้สลูปได้เบาะหนัง ได้เบาะปรับไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ารถคันนี้จะมีลง detail และเป็นรุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ เพราะด้วยราคาค่าตัวของเขานี่แหละค่ะคุณลูกค้าแค่ หกแสน กว่านะคะ ได้ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว กระจังหน้าสีดำ Burning Grille พร้อมโลโก้ เอ็ม จี เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเริ่มมีกล้องรอบคันแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะ กล้องรอบคันจะมีตรงจุดไหนบ้าง ก็คือจะมีที่โลโก้นะคะ มีที่กระจกมองข้างซ้ายขวา แล้วก็มีที่ท้ายรถ ส่วนล้อแม็กจะได้ล้อแม็กนะคะ เป็นรุ่นเดียวกับรุ่น X ก็คือได้แม็กขอบ สิบเจ็ด เลย ขนาดยาง สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยว แล้วอย่างที่จะบอกนะว่ามีกล้องให้ด้วยนะคะ ก็นี่ค่ะ คุณลูกค้าจะเห็นกล้องตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูด้านหลังว่ากล้องมองหลังเขาอยู่ตรงไหนอีกจุดหนึ่งนะคะ เพราะว่าการดีไซน์ของรถอะค่ะสาม segment ที่บอกมาเนี่ยฟังก์ชันมันขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แต่ขึ้นมาตามที่คุณลูกค้าต้องการไหมด้วยราคาค่าตัวของเขา ตัวนี้นะคะก็จะมีกล้องมองหลังมาให้กับคุณลูกค้าแล้ว นี่คือการดีไซน์ของ เอ็ม จี ห้า D Plus และที่สำคัญถ้าดูจากภายนอก ก็จะมีสลูปอีกค่ะคุณลูกค้า ตัวนี้จะมีสลูปเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ภายนอกฟังก์ชันแบบนี้เราไปดูฟังก์ชันภายในกันค่ะ ภายในของ เอ็ม จี ห้า D Plus นะคะ ว่าฟังก์ชันเขาปรับเพิ่มอะไรขึ้นมาแน่นอนค่ะเบาะปรับไฟฟ้าเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้multifunction มีครบ แล้วก็จะมีอะค่ะระบบ cruise control ควบคุมความเร็วแล้วค่ะคุณลูกค้า มีสลูปมาให้ และตัวนี้เบาะภายในจะเป็นเหมือนรุ่น X ที่ไม่ใช่รุ่น X เอ่อตัวสีเหลืองนะ ก็คือจะเป็นเบาะภายในที่เป็นหัวหมอน สีไวน์แดงนะคะ ตัดเส้นสายขอบขาว เบาะหนังก็จะเป็นสีเทาๆอ่ะที่เจี๊ยบเคยรีวิวให้คุณลูกค้า ถุงลมรุ่นนี้จะมีสี่ใบค่ะคุณลูกค้า ได้กล้องรอบคันเนาะ ได้กล้องรอบคัน ได้ cruise control ได้เบาะปรับไฟฟ้า ได้สลูปตัดเรื่องระบบ iSmart ไปค่ะคุณลูกค้า เจี๊ยบว่าถ้าตัดแค่เรื่องระบบ iSmart ไปอะคุณลูกค้าลองดูว่าความคุ้มค่าคุ้มราคา ที่คุณลูกค้าจะลดลงมาที่เป็นรุ่น D Plus อะที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คุณลูกค้าโอเคไหม เพราะเจี๊ยบจัดให้เต็มเลยค่ะคุณลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันอย่างที่คุณลูกค้าเห็นที่เจี๊ยบรีวิว คุณลูกค้าอยากจะตกแต่งดีไซน์ด้านนอก โดยใส่แม็กขอบ สิบแปด wrap สติกเกอร์หลังคาดำกระจกมองข้างดำคือแต่งให้มันเป็นอะไรที่เป็นเหมือนรถแบบแนวแบบสปอร์ตไปเลยคุณลูกค้าเจี๊ยบบอกเลยนะว่าถ้าคุณลูกค้าติดตาม เอ็ม จี ห้า ของเจี๊ยบคือเจี๊ยบแต่งสวยจริงๆ คุณลูกค้าชอบวิดีโอคันไหนแคปหน้าจอมาบอกเลย เราไปดูรุ่นย่อยรุ่นท็อปสุดดีกว่า X Sunroof ไปดูกันเลยค่ะ เรามาชมฟังก์ชันรุ่น X กันค่ะ บอกเลยว่าเจี๊ยบพามาชมสีเหลืองสดใส ซึ่งรุ่น X สีเหลืองนะคะ ภายในจะไม่เหมือนรถสีอื่นค่ะคุณลูกค้า เพราะภายในของรุ่น X สีเหลืองจะเป็นภายในที่เน้นสีดำตัดขอบสีแดง ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ตั้งแต่รุ่น C ขึ้นมาจนถึงรุ่นนี้ แต่ฟังก์ชันระบบความปลอดภัยของเขาเพิ่มเติมขึ้นมา ก็คือตัวระบบ iSmart สามารถเช็คสถานะของรถคันนี้ได้ว่ารถจอดอยู่ที่ไหน สามารถเพิ่มความสะดวกสบายได้โดยการที่ว่าสั่งเปิดแอร์สั่งเปิดสลูปปรับอุณหภูมินั่นคือฟังก์ชันของระบบ iSmart ค่ะคุณลูกค้า แล้วก็การดีไซน์ของล้อแม็กอย่างที่จะบอกค่ะล้อแม็กของ สิบเจ็ด เนี่ยจะเริ่มมาตั้งแต่รุ่น D จนถึงรุ่น X นะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถพร้อมกล้องรอบคัน พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ คิ้วโครเมียมมีให้เหมือนกัน มีมือเปิดนะคะ สีเดียวกับตัวรถพร้อมปุ่ม keyless เพิ่มความสะดวกสบาย ท้ายรถนะคะ ตัวนี้การดีไซน์เหมือนกับทุกรุ่นย่อย แต่เขาก็เพิ่มเรื่องกล้องมองหลังมาให้กับคุณลูกค้า กล้องมองหลังอย่างที่จะบอกค่ะ เริ่มมาตั้งแต่รุ่น D แล้วก็รุ่น D Plus แล้วก็ตัวนี้ก็คือรุ่น X นะคะ แต่รุ่น X เห็นไหมคะเขาจะมีสปอยเลอร์หลังมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้ว คุณลูกค้าเห็นไหมว่าได้เริ่มได้มีสปอยเลอร์หลัง มีระบบ iSmart นะคะ คุณลูกค้าลองดู หรือคุณลูกค้าบอกว่าคุณเจี๊ยบจะโทรมาสอบถามอะค่ะ ทั้ง สี่ รุ่นย่อยเพิ่มเติมได้ไหมได้เลยนะคะ ก็เราไปดูฟังก์ชันภายในของรถคันนี้กันดีกว่าค่ะ